วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านไม้ชายคลองนะครับ ตรงนี้อยู่เขตภาษีเจริญนะครับ เราก็มาทำเวิร์กช็อปกัน 99 บาท แล้วก็นำวัตถุดิบตรงนี้มาทำเป็นขนมปั้นเป็นขนมกันนะครับ อยู่ในชุมชนตรงนี้บรรยากาศแบบดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามานั่งรอดูก่อน ในระหว่างที่นั่งรอเนี่ยก็จะมีดนตรีไทยนะครับ มีทางน้องๆเนี่ย เขาก็มาเล่นดนตรีนะครับ เราก็มาสนับสนุนชุมชนได้นะครับ แล้วก็หรือว่า เราอยากจะทานอาหารก็มีครับ มีกาแฟนะครับ มีชา แล้วก็มีเครื่องดื่มเยอะแยะมากๆเลย ในรอบๆชุมชนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาทำเวิร์กช็อป การทำขนมนะครับ เป็นการทำขนมไทยนะครับ ตรงนี้อยู่ในเขตชุมชนแล้ว นี่ บ้านไม้ชายคลอง เดี๋ยวจดออเดอร์ก่อน เรียบร้อยครับ อ๋อแขวนไว้ อันนี้แขวนตามคิวยังไงครับเนี่ย ผมก็ใช้วิธีง่ายๆเลยในการ run คิวเลย ก็คือเราเขียนใน Post-it ใช่ไหม พอเขียน Post-it เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเชือก แล้วก็มีเหมือนกับแขวนเสื้อ เป็นไม้แขวนเสื้อ แล้วเราก็เอา มาติดไว้ มาหนีบไว้ อันนี้คือวิธีการ run คิว เป็นชุมชนที่แบบว่าคลาสสิกนะครับ การตกแต่งร้านเป็นแบบ สไตล์แบบ พื้นบ้านอะชอบ นี่เดี๋ยวเราจะมาทำกระทงกันนะครับ
วิธีการพับให้ก่อนละกัน
อันนี้คือปลายทางของเรา
นะเร็ว
ขวาทับซ้ายแบบนี้ป่ะ
ขวาทับซ้ายไปตลอด
ครับ ขวาทับซ้ายไปตลอด
ซ้ายตลอดแล้วก็อันสุดท้ายสอดใต้อันที่หนึ่ง
แบบนี้ไหม นี่ แล้วก็อันสุดท้ายสอดใต้ที่หนึ่ง
แล้วก็จะมีไม้กลัด ยังไม่ได้แจก
สุดท้ายสอดใต้อันที่หนึ่งแบบนี้ แบบนี้นะครับ เห็นไหม แบบนี้ก็จะได้แล้วเห็นไหมง่ายไหม
ได้ไหมได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเอาไม้กลัดนะครับ มาใส่ตรงนี้ คือแบบเสียบเข้าไปเพื่อที่ให้เขาอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะจิ้มเข้าไปอย่างนี้ชึบนะ แล้วก็ ไปโผล่ตรงนี้ นี่ ซึ่งตรงเนี้ยเราไม่ต้องใช้แม็กนะครับ เราใช้แบบวัสดุจากธรรมชาติเลย อันนี้เป็นไม้จิ้มฟัน แต่ปกติก็สามารถที่ใช้เป็นก้านมะพร้าวได้นะครับ อันนี้คือด้านล่างนะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็เสียบ4มุมเลย เพื่อที่ไม่ให้มันแตกเวลาที่เราใส่ขนมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไป มุมที่2 ขอดูแบบ ก่อน อันนี้ เสียบไป แบบนี้ชึบ เสียบตรงไหนก็ได้นะ แต่ว่าให้โครงสร้างเขาอยู่ได้ เสียบเข้าไปแล้วก็เอาขึ้นแบบนี้ นี่เสร็จแล้ว แข็งแรง
หนึ่งสีกับอีกหนึ่งลูก
หนึ่งสี หนึ่งสีหนึ่งลูก
ค่ะ
เอาสีชมพูแล้วกันอ่ะ แล้วก็หนึ่งลูก นี่คือช่อมะม่วงนะครับ ก็ ไปหยิบ
ได้เสร็จแล้วนะคะ
คนละหนึ่งสีแล้วก็หนึ่งลูกมา
ได้เนื้อแป้งที่เป็นสีสีแล้ว
นวดเป็นรูปทรงไหนครับ
นวดไป
อ๋อ นวดไปก่อน
อันไหนคือแป้ง
ที่เป็นเนื้อ
ชึบ
กดไปค่ะ ไส้ให้มันติดไส้ เนี่ยค่ะ
ก็ใส่ตรงกลางนี้
นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่มันก็ยังเห็นไส้อยู่ใช่ไหม
ครับ
นะเมื่อมันยังเห็นไส้อยู่เราก็ดึงเฉพาะตรงนี้แหละค่ะขึ้นมา
ค่อยปิด นี่ปิดให้มิด ใสๆ
เอาออกหน่อยแล้วปั้นดีกว่า นะมันเป็นรอยมันรอยเยอะอ่ะถ้ารอยน้อยๆก็ค่อยช่วย
แล้วก็คลึง
แล้วก็คลึงเบาๆนะคะเราก็จะเห็นไส้
แล้วก็จิ้ม
ก็จิ้ม
ชึบแล้วก็บีบมา สี่ก่อนไหม สองชั้น
สามเหลี่ยม
เดี๋ยวเปิดคอร์สสอนแล้วครั้งหน้า
เอา มา
<laughs> มาช
ช่วยก่อน
่วยชุมชนสอน
มาช่วยก่อนมาช่วยก่อน
แล้ว สามชั้น อ้าวสี่ชั้นแล้วดูสี่ชั้น
อ้าวใครเสร็จแล้วค่ะได้อีก
ไปต่ออีกชั้นหนึ่ง ห้าชั้น ชั้นสุดท้ายนี่ทำยากมาก เสร็จแล้วก็เอามาใส่ กับถ้วย พอใส่ถ้วยก็จะเริ่มสวยแล้วครับ เริ่มสวยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ได้แป้งมาเหมือนเดิม แล้วก็ทำฐานให้เป็นเหลี่ยมแบบนี้ เราก็จะดึงแบบนี้ อย่างนี้ชึบ
พอสวย
นี่เป็นแบบหมวก
ไปเรื่อยๆเห็นไหม นะคะ
อันนี้คือผลงานชิ้นที่2นะครับในการทำเป็น มะลิซ้อน นี่ เปลี่ยนจากการใช้ด้านแหลมกลายเป็นด้านข้าง
อุ้ย
เรียบร้อย
ฝนจะไล่
2อัน
ตอนที่บ้านเลยนะคะมีอยู่สองต้นแล้วบ้าน
2อัน เราได้อุปกรณ์มาอีก2ชิ้นก็คือตัวนี้ตัวแป้งสีส้มกับ แป้งสีน้ำตาลเข้ม
นะ
เราปั้นเสร็จแล้วเรา
ป้าได้ 5 กลีบละ 1 2 3 4 5
เอามาซ้อนไว้ด้านบน แบบนี้
6
แล้วก็กดเข้าไปนะครับ
นะคะ
นี่นะ
แล้วก็หมุน ลง
2
ไปนิดเดียวนะ
หมดแล้วครับสุดท้ายเราทำ3ชิ้นก็ได้ แบบนี้แหละครับ โอเคยังไง น่ากินไหม?